สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตานักษัตรคนเกิดปีชวดนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีชวดนะครับ ว่าคนเกิดปีชวดนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดไว้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดครับ ก่อนที่จะมาเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ การงานของคนเกิดปีชวดครับ 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นะครับ คนเกิดปีชวดในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคมต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานเนี่ยจะมี ปัญหาและมีอุปสรรคเข้ามานะครับ เป็นการเริ่มช่วงต้นปีใหม่แห่งอุปสรรคและปัญหาในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆก็ว่าได้ แต่ว่าปัญหาเหล่านี้จะไม่ได้ใหญ่โตหรือว่าจะไม่ได้ร้ายแรงนะครับ อย่างที่คนเกิดปีชวดนั้นคาดการไว้ไพ่ The Moon เนี่ยจะเป็นไพ่ที่พูดถึงการเผชิญกับความกังวลใจความว้าวุ่นใจ นั่นหมายความว่าปัญหาที่เข้ามาเนี่ย มักจะสร้างความกังวลใจ สร้างความว้าวุ่นใจให้กับคนเกิดปีชวด มากกว่าสร้างปัญหาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วคนเกิดปีชวดจะต้องระวังในเรื่องของความกังวลใจความว้าวุ่นใจที่จะเกิดขึ้นแล้วทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงมากกว่าที่จะต้องเจอกับปัญหาที่ยากนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆของคนเกิดปีชวดต้องบอกว่าจะมีคนคอย support หรือว่ามีคนคอยแอบสนับสนุนคอยแอบให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะครับเขาจะไม่ออกหน้านะครับจะเป็นเขาหรือจะเป็นเธอคนนั้นก็ได้นะครับที่คอยให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณอยู่เขาจะไม่ออกหน้าเขาจะไม่แสดงตนมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าแม้จะมีปัญหาแม้จะมีอุปสรรคต่างๆในเรื่องงานก็ตามทีนะครับแต่คนเกิดปีชวดยังมีตัวช่วยยังมีคนคอยให้ความช่วยเหลือนั่นเองครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีชวดอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับนั่นก็คือไพ่อัศวินแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่จะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนและระวังการมีปัญหากับคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีชวดครับในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีชวดนั้นจะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวในจิตใจนะครับในการที่จะนำพาตัวเองผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปให้ได้นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องระวังสัมพันธภาพระหว่างตัวเองกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบข้างด้วยนะครับ ดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีชวดผ่านพ้นไปครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างนะครับว่าคนเกิดปีชวดในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นั้นจะมีดวงชะตาการเงิน เป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีชวดนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นะครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดครับต้องบอกว่า 1 จนถึง 15 มกราคมเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่การเงินของคนเกิดปีชวดกับไพ่5คทานะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่เรียกได้ว่าการเงินของคนเกิดปีชวดมีเกณฑ์จะติดขัดได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้ดีให้ระวังในเรื่องของการเงินจะติดขัดการเงินจะมีปัญหารวมถึงให้ระวังการมีปัญหากับคนในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นี้คนเกิดปีชวดจะใช้จะจ่ายอะไรคงจะต้องนะครับมีวินัยทางการเงินให้มากแล้วก็วางแผนการเงินให้ดีนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นี้ไพ่4ถ้วยนะครับไพ่ใบนี้จะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดนะครับ คนเกิดปีชวดมีเกณฑ์ที่จะพบกับความผิดหวังในเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่ตั้งใจไว้สิ่งที่หวังไว้ อาจจะต้องรอคอยต่อไปหรือไม่เป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีชวดจะต้องอดทนกับความผิดหวังที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่แม้คนเกิดปีชวดจะเจอกับสถานการณ์การเงินติดขัดหรือการที่จะต้องผิดหวังกับเรื่องเงินเงินทองทองก็ตามทีนะครับแต่โอกาสที่ดีทางการเงินของคนเกิดปีชวดก็ยังมีเข้ามาเพราะฉะนั้นคนเกิดปีชวดก็จะต้องมองหาโอกาสที่ดีเหล่านั้นและระวังการพลาดโอกาสดีๆทางการเงินที่จะเข้ามาในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นี้นะครับโอกาสที่ว่าเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ทำให้คนเกิดปีชวดเห็นโอกาสในการที่จะสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆให้กับตัวเองนั่นเองครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีชวดถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้เสี่ยงโชคในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นี้ หากใครที่จะเสี่ยงโชคก็ขอให้ดูให้ดีดูให้แน่ใจแล้วกันครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างนะครับ ว่าคนเกิดปีชวด นักษัตรปีชวด คนเกิดปีหนูนั้น จะมีดวงชะตาความรัก เป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีชวดครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นะครับ 1 จนถึง 15 มกราคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีชวดนั้น จะเผชิญกับ เรื่องวุ่นวายหรือว่าปัญหาที่ได้รับการกระทบจากปัญหารอบๆตัวที่คนเกิดปีชวดนั้นมีอยู่นะครับ ไพ่ราชาแห่งคทาเนี่ยจะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงเวลาที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆของคนเกิดปีชวดครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่คนรักนั้นนะครับ มีเวลาให้คุณน้อยไป เพราะว่ามีเรื่องอื่นที่ต้องคิด มีเรื่องอื่นที่ต้องทำ รวมถึงสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีชวดได้เช่นกันในการที่จะไม่มีเวลาให้คนรักเพราะติดพันกับเรื่องอื่นนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีชวดแม้จะดูเหมือนมีปัญหาบ้าง มีเรื่องที่ต้องกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ก็เรียกได้ว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นจะสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ต้องระวังในเรื่องของรักซ้อนนะครับ ต้องระวังในเรื่องของคนที่จะเข้ามาเป็นมือที่3ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีชวดนั้นวุ่นวายได้นะครับ จะเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่ามีคนมาชอบพอคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าคนของเราจะเล่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คนเกิดปีชวดสบายใจไปก่อน แล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจหรือว่าดูแล ความรักความรู้สึกของคุณและคนรักให้ดีก็แล้วกันครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนะครับ ที่เป็นคนโสดต้องบอกว่านะครับถามว่ามีเกณฑ์จะพบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับ แม้ไพ่ที่ขึ้นมาจะไม่โดดเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่มากนัก แต่ก็บอกว่าจะมีคนเข้ามานะครับวนเวียนในดวงชะตาความรักของคุณนะครับ และสำหรับบางคนก็จะมีมากกว่า1คนด้วยนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 มกราคม 2564 นี้ก็ผ่านพ้นไปนะครับ ขอให้คนเกิดปีชวดนั้นนะครับ ดูแลหัวใจดูแลความรู้สึกของทั้งตัวคุณเอง และตัวคนรักของคุณให้ดีนะครับ ในช่วงต้นปีแบบนี้ครับ เอาละครับสำหรับคำทำนายในวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวัง ก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับคนเกิดปีชวดที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพร นักษัตรคนเกิดปีชวดทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ